ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ไป อาตมาจะขอปรารภเรื่องการปฏิบัติตนหนีบาป คำว่าบาปที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ซึ่งแปลว่าการกระทำความชั่ว ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยืนยัน ว่าบุคคลใดถ้าตกเป็นทาสของความชั่วก็บาป เวลาก่อนจะตายถ้ากำลังจิตเศร้าหมอง มีกำลังใจกังวลอยู่กับบาป ตายแล้วก็ต้องตกนรก ด้วยความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิด หรือว่าตายแล้วมีสภาพสูญยังไงก็ตามเถอะ แต่ความพระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิด แต่การเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ถือว่าเกิดทั้งหมด ถ้าส่วนดี ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงที่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไป เพราะฉะนั้นว่าอาตมาเองก็ขอยืนยัน ตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการตายแล้วเกิดนั้นมีจริง ซึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทส่วนชายหญิงส่วนใหญ่ เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตรวิชาสามบ้าง ในหลักสูตรข้อปัญญาหกบ้าง สามารถระลึกชาติได้การระลึกชาติได้ว่าก่อนก่อนจะเกิด เราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างตายไปอะไรมาบ้างอย่างนี้ทราบอยู่แล้ว ก็เป็นอันว่ายืนยันตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ ว่าการตายแล้วต้องเกิดจริง การที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของบุญและบาป การกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นัก ว่ามาจากบุญฝ่ายเดียว ส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็นำมาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกับบุญนั้น แต่เศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไร ทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเร่าร้อน ถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิด จิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริง ถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิต คิดว่าเกิดมาแล้วตายก็สูญ เมื่อมันจะสูญไปจากโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไป การกระทำความดีหรือการกระทำความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้น เพราะชาติข้างหน้าไม่มี ถ้าคนที่มีกำลังใจดีก็จะสั่งสมความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปอกุศลก็ครอบงำก็จะทำแต่ความชั่วสร้างความเร่าร้อนให้แก่ตัวและบุคคลอื่น ถ้าตายแล้วบังเอิญที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบังเอิญ เฉพาะบุคคลที่คิดว่าตายแล้วสูญ สำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่ การระลึกชาติเราสอนกันได้ ถ้ามีญาติโยมพุทธบริษัททำได้นับแสน ถ้าเราไม่มีการเกิด เราจะรู้ชาติด้านที่แล้วมาได้ยังไง รวมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริง ใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างท่านเถอะ เรื่องความเห็นอย่าอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูก ของใครก็ของมัน อาตมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎก ซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน และก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามนั้นจึงหมดสงสัย ในเมื่อเรามาพูดกันเรื่องเกิดพอสมควรเวลามันหมดไปเกือบจะห้านาที ต้องขออภัยบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องนี้ เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้าง คือไปสู่แดนของความสุขบ้างแดนของความทุกข์บ้าง ก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดนของความทุกข์ ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบกับแดนของความสุขเราจะทำยังไงกัน ข้อนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ฟังคำแนะนำของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งและลองไปปฏิบัติตาม ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามได้จริง อาตมาก็ขอยืนยัน ว่าการเกิดต่อไปข้างหน้าของท่านจะมีกี่ครั้งก็ตามกี่ชาติก็ตาม ขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกับอบายภูมิทั้งสี่ คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดี เป็นเปรตก็ดี เป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีจะไม่มีกับท่านทุกชาติที่เกิดต่อไป และการเกิดของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็จะจำกัดการเกิด เอาเฉพาะการปฏิบัติอย่างหยาบๆ ท่านทั้งหลายถ้าจะมีการเกิดจริง ถ้ากำลังใจของท่านย่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนัก คือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนัก พอทำกันได้ เรียกว่าประเภทเช้าชามเย็นชาม แต่ก็สามารถทรงความดีไว้ได้ อย่างนี้ถ้าหากว่าท่านจะเกิดใหม่ ก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหม เจ็ดชาติ และกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติตามหลักวิชา หลังจากนั้นก็เป็นพระอรหันต์เข้านิพพาน ถ้ามีกำลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไป ไม่เก่งถึงที่สุด และก็ไม่ล่าถึงที่สุด คือล่าประเภททำได้แต่ทำได้อย่างเชื่องช้ากำลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้น มีกำลังใจกลางๆที่เรียกว่ามีบารมีอย่างกลาง อย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาหรือสามชาติ จะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นพระอรหันต์เข้านิพพาน ถ้ามีกำลังใจเข้มแข็ง ทำได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สุขุมทรงตัวได้อย่างดี ถ้ากำลังใจประเภทนี้เราทำได้ จะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมอีกชาติเดียวเท่านั้น กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระอรหันต์เข้านิพพาน หลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ให้ทุกคนได้ตัดสังโยชน์ สังโยชน์นี้ถ้าตัดได้สาม จะเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามี เพียงแค่เป็นพระโสดาบันอย่างหยาบ ที่เรียกว่าสัตตคตงต้องเกิดอีกเจ็ดชาติ เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท อบายภูมิทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้ว เพราะว่าขอบลาลาอบายภูมิได้ ทั้งสังโยชน์ทั้งสิบรายการนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามสัพพตปรามาส สามข้อนี้ที่อาตมาจะชวนญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกัน ถ้าตัดสามข้อนี้ได้อย่างหยาบ ก็สามารถหลีกนรกได้แน่นอน ไม่พบหน้าอีกแล้ว ข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเรา เรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้น หรือว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ตาย มันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้ หรือว่ามีความเห็นว่าร่างกายนี้นอกจากจะไม่ตายแล้ว มันก็มีแต่ความสะอาด เรียกว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชมน่านิยมทุกอย่าง ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นของโสโครก แล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเราไม่ได้ร่างกายร่างกายไม่ได้เรา ความรู้สึกในสกายทิฏฐิ อาตมามาตั้งไว้ทั้งสามระดับ ก็เพราะอารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกัน ถ้าอารมณ์ขั้นพระโสดาบันหรือสกิทาคามี จะมีความรู้สึกเป็นเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตาย ถ้าอารมณ์ของพระอนาคามี จะมีความรู้สึกว่าร่างตากายนี้นอกจากจะตายแล้ว มีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์และสลายตัวในที่สุด ร่างกายของคนก็ดีของสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดี ไม่มีคำว่าสะอาดมีแต่ความคำว่าสกปรกน่าเกลียดน่าชังอย่างยิ่ง มีความรังเกียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีก อันนี้เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ฉะนั้นยังขอชวนบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาเขาปฏิบัติแค่เบื้องต้น ยึดอารมณ์ของพระโสดาบันเข้าไว้ เราจะเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามีหรือไม่นั้นไม่สำคัญ อย่าคำนึงถึงว่าเราจะต้องเป็นพระโสดาบันบ้างเป็นสกิทาคามีบ้าง ถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความประมาทจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท คิดว่าเราดีแล้ว ถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆถ้าพลาดพลั้งตายลงไปอาจจะไปอบายภูมิได้ ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผล อย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้ จะกลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิ ซึ่งเป็นกิเลสหยาบทำปัญญาให้ถอยหลัง ตรงความว่าสังโยชน์สิบประการก็คือหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่า ร่างกายนี้มันจะไม่ตาย ร่างกายสะอาดร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา วิจิกิจฉา มีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์ ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่ ศีลปตะปรามาสไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจัง รักษาศีลประเภทศีลหัวเต่าคือผุบเข้าผุบออก ประเดี๋ยวก็ทรงตัวบ้างประเดี๋ยวก็ไม่ทรงตัวบ้าง สัญญาข้อที่สี่กามฉันทะ มีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ที่เรียกว่าติดหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในกามารมณ์ สัญญาข้อที่ห้าปฏิฆะ มีอารมณ์ข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่ สัญญาข้อที่เจ็ดขอโทษขอโทษข้อที่หก รูปราคะ มีความหลงไหลฝันในรูป ในรูปที่เป็นวัตถุหรือรูปฌาน ข้อข้อที่เจ็ดสงสัยใฝ่ฝันในรูปคือสิ่งที่ไม่มีรูปหรืออรูปฌาน ว่าดีเลิศประเสริฐแล้ว ข้อที่แปด มานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขา อุทธัจจะข้อที่เก้าอุทธัจจะยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเอง ว่าเราจะไปนิพพานดีหรือไม่ไปนิพพานดี ไปได้แน่หรือไม่ไปได้แน่เอาแน่ใจจิตใจ ขาดความเข้มแข็ง ข้อที่สิบอวิชชา อวิชชานี้ยังมีความหลงไหลใฝ่ฝันในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ยังเห็นว่ามนุษย์พรหมโลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายในวัฏฏะ รวมความว่าสัญญาทั้งสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวียนว่ายตายเกิด ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้น ตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้เปรตก็ได้อสุรกายก็ได้สัตว์ที่ฉายก็ได้เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้เป็นอะไรก็ได้ สุดแล้วแต่ความดีหรือความชั่ว ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท หรือบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร สามารถตัดสังโยชน์ได้ถึงสิบประการพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระอรหันต์ เป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร รวมความว่าเราจะไม่พบกับคำว่าการเวียนว่ายการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน การเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและพรหมไม่มีอีกแล้วไปอยู่นิพพานแห่งเดียวมีแต่ได้มีแต่ความสุขสำราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ไป ก็รวมความว่าวันนี้ หรือวันต่อไป ก็ยังไม่ชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสามเณร เป็นพระอนาคามีหรือเป็นพระอรหันต์ ก็ยังไม่ชวนทุกท่านเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามี จะชวนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่า ในเมื่อพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี ท่านสามารถหลีกนรกได้เด็ดขาด ถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกได้อีก นรกก็ไม่เกิด เป็นเปรตก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่เกิด จะมีแดนที่ไปที่มาระหว่างเทวโลกกับมนุษย์โลกเท่านั้น เป็นอันว่าตัดอบายภูมิได้เด็ดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อน ทางนี้เพราะอะไรพระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็ดี เพื่อนภิกษุสามเณรก็ดีอาตมาเองก็ตาม สำหรับอาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อน ยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสู้อารมณ์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์ เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังน้อยๆยกของเบาๆก่อน อันดับแรกลองยกสัญญาทั้งสามประการออกจากใจ ก็คิดว่ายังไงยังไงเราก็ไม่ไปนรกกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานกันก่อนดีกว่า เอายังไงกันดี ตั้งต้นกันจุดนี้ธรรมดาท่านพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติพระกรรมฐาน การปฏิบัติพระกรรมฐานในหลักสูตรของวิชาสามก็ดี อภิญญาก็ดีไปสมิทายานก็ดี หากว่าท่านได้สองในวิชาสามห้าในวิชาหกหรือสมาบัติแปด แต่ว่าท่านไม่สามารถจะตัดสังโยชน์สามรายการให้พ้นจากใจได้ ท่านก็ยังเป็นเหยื่อของอบายภูมิมีนรกเป็นต้น เราก็มาลองดูมันยากนักไหม ยากหรือไม่ยากมาลองพิจารณากันดูหนึ่งสกายทิฏฐิ เอาตัวนี้เข้ามาตั้งก่อน อารมณ์ขั้นต้นของพระโสดาบันกับสกิทาคามี ท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรก็ดี ญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี มีความรู้สึกเหมือนพระโสดาบันสกิทาคามีไหม ท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหม แต่ก็บางทีหลายๆท่าน อาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้ บางทีเกิดมาสิบปียี่สิบปีลืมนึกถึงว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเรา ญาติโยมก็เหมือนกันพระภิกษุสามเณรก็เหมือนกันอาตมาก็เช่นเดียวกัน เราก็พวกขี้หลงขี้ลืมเหมือนกัน ตอนนี้ไปเรามาตั้งต้นกันใหม่ดีไหม ว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับ เราจะคิดไว้ว่าหลับคราวนี้จะได้ตื่นเห็นพระอาทิตย์ วันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบ แล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับหรือก่อนสว่างก็ได้ พอสว่างแล้วตื่นขึ้นมา ก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเป็นกลางคืนของวันคือคืนวันนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบ พอชีวิตในช่วงสิบสองชั่วโมงของกลางวันเราอาจจะตายก่อนก็ได้ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่า ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เรื่องความตายที่บรรดาท่านพุทธบริษัท จงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายที่ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากิน ไม่สั่งสมความดีอันนั้นผิด องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความแกล้วกล้า ประกอบกิจการงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วน เพราะไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไร สมมติว่าท่านมีสามีหรือภรรยา และมีบุตรธิดาอยู่ด้วยมีคนคนที่ต้องอุปถัมภ์ ถ้าเราประมาทในชีวิตคิดว่าแก่สักหกสิบปีหรือเจ็ดสิบปีแปดสิบปีและร้อยสองร้อยปีจะต้องตาย เราก็จะไม่สั่งสมไว้ไว้ทรัพย์สินไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน ยังคิดว่าอีกนานเราจะตายไม่เป็นไร ระหว่างนี้ทำกินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ ถ้าบังเอิญมันปุ๊บปั๊บตายไปก่อนล่ะลูกหลานไม่ลำบากหรือ เราเองก็ลำบาก เพราะเรามีทรัพย์น้อย พอจะตายเข้ามาจริงๆจิตก็มีความกังวลถึงลูกถึงหลาน ตัวจิตกังวลนี่แหละบรรดาแต่พุทธบริษัท จะทำให้เราต้องลงอบายภูมิ หากว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ เราก็หาทางรวบรัดสิ่งใดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติได้ให้เกิดขึ้น สำหรับทำทุนทำรอนไว้เพื่อเรายามป่วยที่ยามแก่ ถึงเวลาที่มันตายไปแล้วลูกหลานไม่ไม่ลำบากในการจัดการศพ ในการเป็นอยู่ในเบื้องหน้าเราหาทรัพย์สมบัติมาตามกำลังที่จะพึงหาได้ หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมาทในชีวิต อย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตาย ทรัพย์สินที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบัน ในเมื่อเราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทำความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอบายภูมิ มีการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้น ตั้งหน้าตั้งตาทำดีพูดดีคิดดี คนที่ทำดีพูดดีและคิดดี คนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลก ไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดี เป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศเป็นศัตรู ถ้าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บรรดาเต็มพุทธบริษัทใครเขาก็รักคนทำดี คนพูดดีและคนคิดดี เพื่อการทำดีเป็นการกระทำที่ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้มีความทุกข์ คนก็ดีสัตว์ก็ดีไม่มีความทุกข์เพราะการกระทำของเรา พูดคนเพราะการพูดดี คนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลำบากเดือดร้อนจากคำพูดของเรา คนที่คิดดีคนและสัตว์ในโลกจะไม่เกิดความลำบากยากแค้นมีอันตรายเพราะความคิดของเรา เราเองก็มีแต่ความสดชื่น คนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นชื่นอกชื่นใจอยากคบหาสมาคม ไปที่ไหนก็มีแต่มิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท คนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอบายภูมิ ต่างคนต่างทำดีต่างคนต่างพูดดีต่างคนต่างคิดดี อย่างนี้เจอหน้ากันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกัน พูดก็พูดวาจาที่เป็นที่รักซึ่งกันและกัน การกระทำก็ทำไม่ไม่ขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีการกลั่นแกล้งกันช่วยเหลือกัน ความคิดก็ไม่หมกไปด้วยอารมณ์ที่เศร้าหมอง อย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เรือเพื่อนเพื่อนภิกษุสามเณรเห็นด้วยไหม ว่าก่อนจะตายและไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้ว ความสุขเจอเจอหนึ่งจากหนึ่งการเห็นหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสก็หากัน ทุกคนก็มีแต่ความสดชื่น ถ้ามีการขัดข้องในทรัพย์สินและสิ่งของต่างๆต่างคนต่างยื่นโยนซึ่งกันและกัน สงเคราะห์ซึ่งกันและกันอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มี กำลังใจก็ดีมีแต่คิดถึงความเป็นมิตรซึ่งกันและกันอย่างนี้บรรดาท่านพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัทควรควรคิดว่าเราจะต้องตาย ในเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้ว เราก็ตั้งใจ ว่าการตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไหร่ก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมที่จะตายวันนี้ไว้เสมอ เราก็ทำดีทุกจุด ความดีอันดับแรกบรรดาแต่พุทธบริษัทจะทำอะไรดี จะทำอะไรเป็นจุดแรกดี ก็ขอยืนยันยึดเอาสังโยชน์ข้อที่สอง ที่เราเรียกว่าวิจิกิจฉา ทำลายวิจิกิจฉาให้พ้นจากกำลังใจของเรา คำว่าวิจิกิจฉานี่แปลว่าสงสัย คือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า สงสัยในความดีของพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์มีพระอรหันต์เป็นต้น สงสัยว่าพระพุทธเจ้านั้นมีจริงหรือไม่จริง ถ้ามีจริงๆพระพุทธเจ้านั้นดีไหม คำสอนของพระองค์ดีจริงๆหรือเปล่านี่สงสัย สงสัยคำสอนนี่สงสัยพระธรรมเลย และสงสัยว่าพระอริยสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่มีหรือไม่มี หนักๆเข้าก็เลยคิดว่าไม่มี ตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มี พระไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นพระไตรปิฎกโกหกมดเท็จ ใครเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ ก็เขียนแบบโกหกโกหกขึ้นมาว่าโลกนั้นมีโลกนี้มีระลึกชาติได้ไม่ได้อิจิปาถะกันไป เลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ที่ก็บอกว่าพระสงฆ์พระสงฆ์นั้นเป็นพระสงฆ์จริงๆ หรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชน ทำให้สังคมมีความทุกข์มีความเร่าร้อน เพราะพระไม่เห็นจะทำอะไรได้แต่บิณฑบาตแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนก็บิณฑบาต แล้วก็บอกบุญบอกบุญบ้างเลี่ยไรกันบ้างจีปาถะมีแต่พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไป ไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์ นี่ไม่สงสัยเลยไม่เชื่อเสียเลย ลักษณะอย่างนี้เป็นสังโยชน์ข้อที่สอง ที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอบายภูมิ ขอยืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงอบายภูมิเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์ที่ฉันแน่นอน ถ้าถามว่าคนที่เขามีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปนรกมีไหมก็ต้องตอบว่าไม่มี เว้นไว้แต่ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้แต่เป็นเวลาน้อย มีความเชื่อมีความเลื่อมใสเข้ามาเพียงเล็กน้อย ตายปุ๊บปั๊บในขณะนั้นอาศัยที่จิตมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้น และก็ไปสวรรค์ชั่วคราว ใช้เวลาไม่นานก็ลงปล่องลงนรกไปอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเบื้องต้นวันนี้ ก็พูดกันมากไปกว่านี้ไม่ได้ เวลาก็หมดแล้ว เครื่องหมายบอกเวลาเข้าจุดเส้นดำพอดี ที่บอกหมดเวลาสามสิบนาทีแล้วใจ อาตมาก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี